กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะมาคุยกันเรื่องชาตินิยมต่อแค่คิดว่าแต่จริงๆแล้วเรื่องการเปลี่ยนสัญชาติก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะคนไทยจำนวนมากก็ไปขอสัญชาติอเมริกัน
ครับ นะฮะ ครับ อืม ก็ใช่ครับ
ไปขอสัญชาติ
อื่นๆอังกฤษ
อื่นๆอังกฤษนะคะ <laughs> ซึ่งก็มีข่าวว่าคุณอภิสิทธิ์มีสองสัญชาติจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เอางั้นผมเปลี่ยนดีกว่าในพูดถึงจากประเด็นเมื่อกี้นี้ลองในมุมมองกลับกันนะฮะว่าอย่างที่ประเทศญี่ปุ่นว่ามีชาวต่างชาติ
ค่ะ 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 ค่ะ
โอนสัญชาติมาเป็นญี่ปุ่นเพื่อจะมาเป็นนักกีฬา
ค่ะ
ใน การแข่งขันต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเบสบอลหรือแม้กระทั่งซูโม่
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นกีฬาประจำชาติญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ตัวซูโม่ที่เขาได้เป็นโยโกซึนะคือตัวท็อป
โอ้แต่เรื่องซูโม่นี่ เรื่องใหญ่ค่ะค่ะ ค่ะ มาจากฮาวาย
มาจากฮาวายบ้างมาจากมองโกบ้างนะฮะคนล่าสุดนี่ก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาจากมองโกอย่างเงี้ยฮะคือหาคนญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ยที่เป็นนักซูโม่ที่มีชื่อเสียงเนี่ยได้น้อยลงทุกที
ค่ะ ค่ะ ปรากฏว่ากีฬาประจำชาติญี่ปุ่นเนี่ย
ชาติของญี่ปุ่นเนี่ย
ตัวนักกีฬาเนี่ยมีคนญี่ปุ่นน้อยลงเรื่อยๆนะคะค่ะ
ถูก ใช่ น้อยลงทุกเรื่อยๆนะฮะกลายเป็นชาวต่างชาติโดยเฉพาะตอนนี้มองโกกำลังมาแรงเลยนะฮะ
แล้วดาราก็เหมือนกันมีดาราไต้หวันนะคะแล้วก็มาเป็นดาราที่ญี่ปุ่นพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นไฟเลยนะคะ
ใช่ครับ อืม อืม ผมอยากจะบอกว่าคุณทราบไหมฮะว่ามันเป็นมีการ
ค่ะ
trans ตอนผมไปดูเนี่ย
ค่ะ
วง 2PM
ค่ะ
ไปออกเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นแล้วนะฮะซึ่งแล้วมันก็จะลักลั่นมากว่าในวง
ค่ะ
2PM ที่เป็นวงเกาหลีนั้นมีนิชคุณ
ค่ะ
คุณนิชคุณซึ่งเป็นคนไทย
อ๋อซึ่งเป็น ลูกครึ่งแต่นี่คุณลูกครึ่งไหมคะเป็น
ผมคิดว่าเป็นคนไทยเลยนะฮะแล้วก็ไปอาจจะมีเชื้ออะไรอย่างนี้หน่อยแล้วก็คือไปเสร็จปุ๊บแล้วคุณนิชคุณก็ต้องหัดพูดภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
จากภาษาไทยมาหัดพูดภาษาเกาหลีเพื่อที่ไปเป็นไอดอลบอยแบนด์ในเกาหลีแล้วก็มา
เป็น ค่ะ ค่ะ
หัดภาษาญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเดบิวต์ในภาษาในญี่ปุ่น
จะเห็นว่าเรื่องพรมแดน
พรมแดนเนี่ยฮะ
แบบนี้มันหลวมไปหมดแล้วนะคะเรื่องความเป็นชาติค่ะ
ใช่ครับ หรือแม้กระทั่งในประเทศไทยนะฮะไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกของฟุตบอลปี 2011 เนี่ยเขามีนักเตะต่างชาตินะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
114 คน เป็นชาวยุโรป
ค่ะ
17 คน ชาวอเมริกาใต้
ค่ะ
26 คน ชาวเอเชีย 30 คน และชาวแอฟริกา 39 คนนะฮะ
นักกีฬาเหล่านี้คือโอนสัญชาติ
ผมไม่แน่ใจว่าจะโอนสัญชาติหมดหรือเปล่านะฮะว่าคือคงจะมีการข้อผมก็ยังไม่แน่ใจว่าไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกเขาจะมีข้อ
ไหมคุณอัด ค่ะ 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 ค่ะ
บังคับว่าจะต้องเป็นนักกีฬาสัญชาติไทยหมดหรือเปล่านะฮะอะไรหรือว่ามีการอะลุ่มอล่วยในการยืมตัวเหมือนในบางอย่างได้นะฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นประเด็นของเราก็คือว่าเรื่องสัญชาติเนี่ยมันมีเรื่องผลประโยชน์
ครับ อืม
ทางเศรษฐกิจให้คิดนะคะมากกว่าเรื่อง
ใช่ครับ
ความรักชาติใน
ชาติ
แบบที่เราเรียกกันว่าเป็นความรู้สึก
อืม ครับ
ชาตินิยมนะคะคือการโอนสัญชาติไปมาอย่างของกรณีเมืองไทยก็จะมีคนต่างชาติเนี่ยมาขอสัญชาติไทยเช่นจะแต่งงานกับภรรยาคนไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ประเด็นที่จะตัดสินว่าจะโอนสัญชาติหรือไม่โอนสัญชาติบางทีมันเป็นเรื่องการซื้อหรือครอบครองได้เป็นเจ้าของอสังหา
อืม ครับ อืมใช่ คน อืม อืม ของกรรมสิทธิ์อสังหาริมทรัพย์ใช่
ริมทรัพย์ได้ด้วยหรือไม่แต่อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นประเด็นที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติซึ่งแขกรู้สึกว่าเป็นประเด็นที่เราต้องคิดกันอีกด้านหนึ่งว่าในความหมายของความมั่นคงของชาติเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม
เราต้องมาทบทวนกันหรือเปล่าว่าความมั่นคงของชาติในยุคปัจจุบันนี้พศนี้มันหมายถึงอะไรเพราะว่าปัญหาเรื่องสัญชาตินะคะไม่ได้ถ้าเป็นนักกีฬานะคะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็น
อืม ครับอืม อืม ครับอืม
คุณมาจากชาติที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจเช่นมาจากประเทศตะวันตกเป็นคนยุโรปเป็นคนอังกฤษเป็นคนอเมริกันเนี่ยจะมาขอสัญชาติไทยอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ปัญหาเรื่องการถือสัญชาติและการโอนเปลี่ยนสัญชาติที่จะเป็นปัญหาปัจจุบันนี้สำหรับสังคมไทยนะแขกนึกถึงปัญหาเรื่องแรงงานต่างด้าวซึ่ง
อืม ครับ อืม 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 ครับ อืม ครับ อืม
มาทำงานอยู่ในเมืองไทยหลายสิบปีนะคะแต่งงานกัน
ครับ อืม
มีลู
ครับ
กคนงานเหล่านี้นะคะเป็นเด็กที่เกิดในเมืองไทย
อืม ครับ
เรียนภาษาไทย พูดภาษาไทยอยู่ในระบบการศึกษาแบบไทยได้รับการหล่อหลอมมาทางอุดมการณ์เป็นคนไทยไปแล้ว
อืม อืม การ เป็นคนไทย
เด็กเหล่านี้นะคะจำนวนมหาศาล
อืม ใช่
จะใช้ชีวิตอย่างไรในสังคมไทยต่อไปในอนาคตในฐานะที่เป็น
ครับ
เราควรจะมีระบบที่จะให้กรีนคาร์ดเหมือนในอเมริกาหรือยังหรือว่ามีการกำหนดเงื่อนไข
อืม อเมริกามัน เพราะถ้ากับว่าอัตลักษณ์ของเด็กคนนั้นกลายเป็นอัตลักษณ์ไทยไปแล้วอืม
นะคะแต่ว่ามีการกำหนดเงื่อนไขไหมว่าจะต้องผ่าน
ครับ
ข้อบังคับอะไรบ้างแล้วสามารถขอสัญชาติไทยได้เพราะอะไรคุณอาจเพราะว่าเด็กเหล่านี้เรียนหนังสือมาถึงระดับหนึ่งแล้วก็จะไม่ได้ใบประกาศนียบัตร
อืม อืม ครับ อืม
ไม่ได้วุฒิการศึกษา
การศึกษา
แล้วก็จะเข้าไปเรียนต่อมหาวิทยาลัย
อืม
ก็ยากทั้งที่อาจจะเป็นแรงงานหรือว่าเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่
ครับ อืม
มีคุณภาพมีศักยภาพแล้วก็
อืม ครับ
ช่วยพัฒนาสามารถเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจ
อืม
พัฒนา
ประเทศชาติของเรา
ประเทศชาตินี่พูดแบบชาตินิยมไหมนะพูดภาษาบ้านๆว่าช่วยให้ประเทศชาติ
อืม อืมครับอืม ประเทศชาติของเรา
มันขับเคลื่อนไปได้
ขับเคลื่อนกันไปได้
แต่ทีนี้ถ้าเขาไม่มีวุฒิการศึกษาไม่มีประกาศนียบัตรไม่สามารถสอบเข้าเรียนต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้นไปได้
อืม
เขาจะกลายเป็นปัญหาสังคมไหมเป็นการผลักดันคนเหล่านี้ให้ต้องเข้าไปอยู่ในระบบเศรษฐกิจใต้ดินไหม
อืม ครับอืม
นะคะไปอยู่ในกลุ่มที่ต้องดำเนินธุรกิจที่
ที่
ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายที่ว่าต้อง
หรือเปล่านะคะแต่ว่าปรากฏว่ากฎหมายเมืองไทยเนี่ยก็ยากมากนะคะกับการที่จะยอมหรือว่าเปิดจินตนาการให้เรา
หลบหลบซ่อนๆอืม
ฝันได้ว่าหรือจินตนาการได้ว่า
ครับ
แรงงานนะคะเด็กที่เกิดจากพ่อแม่สัญชาติอื่นเนี่ย
อืม
จะสามารถมาขอสัญชาติไทยได้เพราะว่าติดปัญหาเรื่องข้ออ้างเกี่ยวกับความมั่นคง
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับหนังสือที่จะแนะนำในวันนี้นะฮะก็เป็นหนังสือที่คุณคำผกาเนี่ยเคยแนะนำนะฮะ
ค่ะ
ในสื่ออื่นๆมาว่าเป็นหนังสือที่ควรจะต้องอ่านนะครับชื่อชุมชนจินตกรรมนะฮะหรือชื่อในภาษาอังกฤษคือ
ค่ะ ค่ะ
Imagine Communities นะฮะ
ค่ะ
ของอาจารย์เบนแอนเดอร์สันหรือเบเนดิกแอนเดอร์สันนะฮะซึ่งเขียนเรื่องเกี่ยวกับชาตินิยมไว้แล้วก็มีชื่อเสียงมากเล่มนี้ได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆนะฮะเต็มไปหมดนะครับเดี๋ยวผมขอจะอ่าน quote มานะฮะว่าชาติถูกจินตกรรมขึ้นมาอย่างมีขอบเขตจำกัด
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะว่าแม้กระทั่งชาติที่ใหญ่โตที่สุดที่ถึงแม้จะมีประชาชนพลเมืองเป็นพันล้านคน
ค่ะ
ก็มีเขตแดนจำกัด
ค่ะ
สุดเขตแดนก็ยังมีชาติอื่นๆอยู่ด้วยไม่มีชาติใดที่จะจินตกรรมตนเองได้ว่ามีเขตแดนครอบคลุมมนุษยชาติทั้งหมด
ค่ะ
นักชาตินิยมที่บ้าคลั่งที่สุดก็ไม่ฝันว่าสักวันหนึ่งมนุษยชาติทั้งมวลจะเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกของชาติตนได้ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบกับหลายๆศาสนาไม่ว่าจะเป็นคริสตศาสนาหรือพุทธหรืออิสลามก็ตามที่เคย
ค่ะ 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 ค่ะ
ฝันไว้ว่าสักยุคหนึ่งสมัยหนึ่งมนุษย์ทุกคนจะหันมานับถือศาสนาคริสต์กันหมดกลายเป็นโลกแห่งคริสเตียนทั้งมวลนะฮะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้ม
ก็ น้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับความจริงมีประเด็นที่ผมอยากโค้ด
เล็กๆน้อยๆค่ะ
ขึ้นมาอ่านอีกหลาย
ค่ะ
ช่วงมากนะฮะแต่ว่าเวลาไม่พออยากให้ทุกท่านนะฮะลองหาหนังสือเล่มนี้ผมคิดว่าเป็นหนังสือที่ดีมากเลยนะครับ
ค่ะ แม้จะอ่านยากสักนิดนึงเพราะว่าอาจจะไม่คุ้นเคยกับตัวอย่างที่ในหนังสือยกตัวอย่างเอาไว้นะคะแต่ว่า
อืม ครับ อืม ยกตัวอย่างมาไว้นะครับ
มีค่าที่คุ้มค่าที่จะอ่านนะคะ
อืม หรือว่าผมจำได้ว่าเล่มนี้นะฮะมีอาจารย์หลายท่านนะฮะได้ทำ
ค่ะ ค่ะ
ได้เขียน
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ที่ในการที่ บรรยะเขาเรียกนะฮะขยายความนะฮะจากหนังสือเล่มนี้เป็นบทความทางวิชาการลงในวารสารของวิชาการต่างๆอีกนะฮะก็สามารถจะหาอ่านได้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะสำหรับรายการของเราวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ